ถ้าคุณถามผมว่า SSD มาตรฐาน PCI Express NVMe ตัวไหนที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตลาดนะครับ ผมบอกได้เลยว่า หนึ่ง ใน สาม เนี่ย ต้องมี WD Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ อย่างแน่นอนนะครับ เพราะอะไรนะครับ ข้อแรกเลย Flash Sale บ่อยมากนะครับ ข้อที่สองนะครับ เรื่องประสิทธิภาพราคาความจุเนี่ยบอกได้เลยว่าทำได้ดีในระดับท็อปๆและเรื่องความเสถียรความทนทานก็ทำได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยเปิดตัวมานานแล้ว แล้วเราก็ไม่ค่อยเห็น complain สักเท่าไหร่นะครับ แม้กระทั่งผมเองที่บ้านก็ใช้มานานแล้วเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามีตัวใหม่มานะครับ มันคือ เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี นะครับ ยังคงเป็น WD Black เหมือนกันนะ แต่ว่าเพิ่มรหัส เอส อี ต่อท้ายรหัส เจ็ดห้าศูนย์ เข้ามานะครับ แตกต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟัง คือตัว เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ ที่มันไม่ใช่ เอส อี เนี่ย รุ่นแรกที่คนใช้กันเยอะๆเนี่ย มันเป็นมาตรฐาน PCI Express สามจุดศูนย์ นะครับ แต่ว่ายุคนี้แล้วเนี่ย เรามี Product ใหม่ๆ ที่เปิดตัวมารองรับ PCI Express สี่จุดศูนย์ มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mainboard Notebook หรือว่าอะไรต่างๆ นานานะครับ ตัวนี้นะฮะ เอส อี ก็คือเปลี่ยนมาใช้มาตรฐาน PCI Express สี่จุดศูนย์ หรือว่า Gen สี่ นั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมอยากให้คุณมองว่ามันเป็นตัว เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ ไอรุ่นเทพตัวนั้นอะแบบลดสเปคลงมาก็ว่าได้นะครับ ถึงแม้มันจะเป็น Gen สี่ นะ แต่ว่าความเร็วอะไรต่างๆเนี่ยมันยังคงอยู่ใน range ประมาณ สามพัน กว่าๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแน่นอนไม่แรงเท่า แปดห้าศูนย์ แต่ก็จะแรงกว่าตัว เจ็ดห้าศูนย์ มาตรฐานที่ไม่ใช่ เอส อี นะครับ ทีนี้หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าไอตัว เอส อี เนี่ยมันมาแทนตัวธรรมดาเลยหรือเปล่า แบ่งแยกตลาดว่าไอตัวนี้เป็น สี่จุดศูนย์ ตัวนั้นเป็น สามจุดศูนย์ หรือเปล่า ก็แล้วแต่จะมองนะครับ ตัวธรรมดาผมก็ยังเห็นมีขายกันอยู่นะครับ คุณก็มองอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าคุณจะซื้อตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าถึงแม้มันจะเป็น Gen สี่ เนี่ย คุณเอาไปใช้กับพวกบอร์ดหรือว่าโน้ตบุ๊ก Gen สาม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมมองว่ามันเป็น Product แบบ all rounder มากกว่านะครับ คือคุณซื้อไปแล้วคุณไม่ต้องสนใจนะครับ คุณจะไปใส่บอร์ด Gen สี่ โอเค ก็ได้ประสิทธิภาพของมันไปนะครับ ใส่บอร์ด Gen สาม มันก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิม โดยที่ประสิทธิภาพก็ไม่ได้drop ลงไปมาก ส่วนไอ้ตระกูล Black เนี่ยมันก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ ว่าเหมาะสมสำหรับงานประเภท performance สูงๆนะครับ หมายความว่าตัดต่อวิดีโอทำ workstation หรือว่าเล่นเกม เอาไปทำเป็น boot drive หลักของตัว Windows โอ เอส อะไรต่างๆ อันนี้จะเหมาะสมนะครับ เพราะว่าไอ้สีดำเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของคำว่า performance ของแบรนด์ WD ฮะ หน้ากล่องนะครับ WD Black ก็มาในโทนนี้เหมือนเดิมนะครับ เป็นสไตล์ gaming อะว่ากันไปนะครับ ตัวนี้แกะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยว่าภายในมีอะไรบ้างนะฮะ อย่างที่เห็นเลยว่าไม่มีนะครับ SSD มันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะครับ ภายในของกล่อง SSD เนี่ยก็จะมีแค่เนี้ยไม่รู้จะทำกล่องมาให้ใหญ่ทำไมนะครับ เพิ่มความอลังการมั้ง Product มัน high-end ไง แล้วก็จะมีไอตัวอันเนี้ย Technical Support Limited Warranty Guide ที่ ไม่เคยมีใครอ่านนะครับ บอกไว้เลยเพราะว่าต่อให้อ่านผมก็มองไม่เห็นตัวหนังสือเล็กมากนะครับ โอเค ข้ามไปนะ เดี๋ยวเรามาดูตัว Product กันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะฮะ แกะออกมานะครับ ก็หยิบไม่ยากนะครับ จะเห็นว่าแผ่น พี ซี บี เนี่ยบางมากนะครับ ตัวนี้สามารถติดตั้งในพวกโน้ตบุ๊กอะไรหลาย ๆ รุ่นที่แบบช่องติดตั้งเล็กได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเนี่ย พี ซี บี สีดำทั้งหมดนะครับ ก็ชื่อ WD Black เนาะใช้ พี ซี บี สีเขียวอ่ะก็คงไม่ใช่นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยว่าด้านหน้านี้จะมีสติ๊กเกอร์ WD Black SN เจ็ดห้าศูนย์ เว้นคำว่า SE ไว้เห็นเด่นเป็นสง่านะครับ โดยที่ controller ตัวนี้ ชัดเจนนะครับ Phison ฮะ แล้วก็ NAND Flash เนี่ยจะเห็นว่ามีคำว่า SanDisk เขียนมาอยู่นะครับ หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าทำไม SanDisk กับ WD เนี่ยมีความเกี่ยวข้องเยอะกันเหลือเกินบางทีแชร์ Product กันด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าบริษัทเดียวกันนะครับ WD Take over SanDisk ไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ และตัวนี้คุณจะเห็นว่า NAND Flash เนี่ยมีเม็ดเดียวเลยนะครับ พี ซี บี ด้านเดียวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมี layer ของ สาม ดี NAND ที่มากขึ้นนะครับทำให้ไม่จำเป็นจะต้องใช้หลาย ๆ เม็ดอีกต่อไป ถึงแม้ว่าจะเป็นขนาดหนึ่งเทราไบต์ก็ตามนะครับ ตัวนี้เท่าที่ผมทราบเนี่ยยังเป็น สาม ดี NAND ที แอล ซี อยู่นะ ส่วน Form Factor นะครับ ก็คือมาตรฐานของ SSD เอ็ม ดอท ทู นั่นแหละ สองสองแปดศูนย์ เลยนะฮะคุณสามารถเอาไปใส่เมนบอร์ดทั่วๆไปได้ หรือว่าโน้ตบุ๊กมาตรฐานได้ ยกเว้นว่าเมนบอร์ดหรือว่าโน้ตบุ๊กคุณเนี่ยมันจะประหลาดจริงๆนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ตลาดประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยใส่ สองสองแปดศูนย์ ได้อยู่แล้ว ก็ผ่านไปก่อนนะครับ เรื่องหน้าตาผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรมากนะครับ SSD ให้ผมรีวิวอะไรมันก็มีอยู่แค่นี้ครับ มันมีแค่แผ่น พี ซี บี เฉยๆนะครับ เอาเป็นว่าไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่หรอกหน้าตาสนใจแค่ว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย ก็เครื่องที่ผมใช้นะครับ อันนี้จะเป็น PCI Express สี่จุดศูนย์ รองรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า Testbed ผมเนี่ยมีการเปลี่ยนเป็น Intel Gen สิบสอง แล้วนะครับ ถามว่าต้องรู้ไหม ไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับ ผมอยากจะอวดเฉยๆนะครับว่ามีคอมเครื่องใหม่นะครับโอเคว่ากันไป เดี๋ยวเรามาดู Crystal Disk Info กันเลยนะครับ ตรงนี้รายละเอียดขึ้นมาก็เป็น WD Black SN เจ็ดห้าศูนย์ SE นะครับ แยกอย่างชัดเจนนะครับ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวนี้ power on hours แค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็ยังคงเป็น SSD ใหม่ๆ สดๆ ซิงๆ วิ่งบน PCI Express สี่จุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ อย่างถูกต้องครับ อันแรกเรามาดูตัว Crystal Disk Mark กันก่อนนะครับ อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ขนาดไฟล์หนึ่งกิกเนี่ย ค่า read ประมาณ สามจุดหก กิก และค่า write ประมาณ สองจุดแปด กิกนะครับ ถือว่ายังคงทำได้ดีตามสเปคของเขานะครับ ก็จะแรงขึ้นมากว่าตัว SN เจ็ดห้าศูนย์ ธรรมดาอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ก็แน่นอนว่ามันสู้ SN แปดห้าศูนย์ ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีหลาย ๆ ฟีเจอร์ที่ตัดออกไป แต่จะว่ายังไงเดี๋ยวค่อยให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนขยับขนาดไฟล์ที่มาเป็น สามสิบสอง กิกนะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็ยังทำความเร็วได้ดีอยู่นะทั้ง สามจุดหก เหมือนเดิม สองจุดแปด เหมือนเดิมนะครับ และก็โปรแกรม Atto Disk Benchmark นะครับ โปรแกรมนี้มันจะออกมาเป็นกราฟเลย เพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถดูได้ว่านิ่งหรือไม่นิ่งนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่า คะแนนออกมาแปลกๆ แต่ก็ดูน่าประทับใจนะ เพราะว่าค่า read เนี่ย สามจุดห้า สามจุดหก แต่ว่าค่า write เนี่ยล่อไปประมาณ สี่ กิกกว่าๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นกราฟนิ่งครับ ส่วนตัว สามสิบสอง กิกเนี่ยก็จะเห็นว่าทำประสิทธิภาพออกมาได้คล้ายๆกันนะครับ อาจจะมี drop ลงไปเล็กน้อย แล้วก็เริ่มสวิงในส่วนของค่า read เล็กน้อยนะครับ แต่เล็กน้อยจนคุณใช้งานจริงไม่มีทางรู้สึกนะครับ ซึ่งเป็นปกติเวลา test ขนาดไฟล์ใหญ่เนี่ยก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยเริ่มสวิงบ้างนะครับแต่ตัวนี้สวิงน้อยกว่าตัวอื่นนะครับ ถือว่าเป็น Product ที่มีคุณภาพอยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้ผม test เป็น Drive Long ก็คือเป็น Drive D ฮะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ประสิทธิภาพของ SSD แล้วก็ไม่อาจจะ test อะไรให้ดูกันมากได้นะครับ เพราะโปรแกรม Benchmark ของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้ละเอียดอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ดูได้แค่พวกคะแนนในส่วนของ read write random นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าที่แตกต่างจริงๆเนี่ยก็จะเป็นไอตัว utility ของเขานะครับ ซึ่ง WD ก็ทำมาได้ดีเสมอนะครับ ตัวนี้ WD Dashboard ยังคงมีมาให้นะครับ และหน้าตาก็เปลี่ยนมาจาก gen ที่แล้วอยู่เล็กน้อยตามเวอร์ชันอัปเดตนะครับ จริงๆแล้วคุณก็ไปโหลดตัวใหม่ผ่านหน้าเว็บก็ได้นะครับ ตัวนี้คุณก็จะเห็นว่าหน้าหลักๆของ Dashboard เนี่ยมันก็จะมี capacity โชว์ว่าใช้ไปเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ volume ตัวนี้ drive ตัวนี้เต็มหรือเปล่า use เท่าไหร่ free เท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าผมรู้สึกว่า เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี เนี่ยพอมันมีโหลดเยอะๆ แล้วเนี่ยหลังจาก benchmark นานๆ อุณหภูมิรู้สึกว่ามันร้อนกว่าตัว เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ ที่ผมใช้อยู่ที่บ้านอยู่นิดหนึ่งนะครับ แต่ถามว่ามันถึงขั้น speed ตกอะไรไหมก็ยังนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกไว้ก่อนว่าผมแค่ benchmark นะ ถ้าคุณไปโอนถ่ายไฟล์ทั้งวันทั้งคืน อันนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะครับ ถ้าใครทราบช่วยบอกมาหน่อยนะฮะ ต่อมาจะเห็นว่าช่อง Life Remaining เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับ SSD นะครับ เพราะ SSD เนี่ยมันก็จะมีค่า ที บี ดับเบิลยู หรือว่า Total Byte Written นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเหมือนว่า SSD ตรงนี้จะหมดอายุเมื่อไหร่หลังจากที่เขียนไปกี่เทราไบต์นะครับ โดยที่เขาให้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ถ้ามันลดมาเหลือแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้คุณก็น่าจะเริ่มพิจารณาได้แล้วนะครับว่า SSD ใกล้จะหมดอายุอาจจะทำการ backup ข้อมูล หรือว่าเปลี่ยน SSD เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าจากการใช้งานทั่วๆไปแบบคนปกติชนไม่เอาไปพลอตไม่เอาไปขุดอะไรเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่านานมากนะครับกว่ามันจะหมด แต่ถ้าคุณอยากจะรู้ว่า ที บี ดับเบิลยู ของมันจริงเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ หกร้อย นะครับคุณเขียนทับตัวไป หกร้อย รอบนะครับตัวนี้ก็ใช้กันยาวๆไปไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะครับส่วนด้านบนมุมขวาเนี่ยคุณจะเห็นมีคำว่า Gaming Mode นะครับไอ้โหมดตรงเนี้ยมันจะทำให้ SSD คุณแรงขึ้นหรือเปล่าเปล่านะครับเพราะว่าตัว SSD ขีดจำกัดอยู่แค่ไหนมันก็อยู่แค่นั้นนะครับแต่ถ้าคุณเปิด Gaming Mode แล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัว SSD ตัวนี้ทำงานที่ใกล้เคียงขีดจำกัดตลอดเวลา ไม่ค่อยพักไม่ค่อยเข้า power saving นะครับทำให้เวลาการเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยมันทำประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยของโน้ตบุ๊กถ้าคุณใช้โน้ตบุ๊กนะก็อาจจะลดลงมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นเดสก์ท็อปอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับจะเปิดค้างไว้หรือว่าจะปิดก็ได้ครับขยับมาที่หน้า performance นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกราฟนะครับดูว่าตัว SSD เนี่ยมีค่า transfer speed อยู่ที่เท่าไหร่นะครับจะไม่ต้องสนใจก็แล้วแต่นะครับต่อมานะฮะไอ้ tools ตรงนี้ก็จะเป็นการอัปเดตในส่วนของพวกเฟิร์มแวร์อะไรต่างๆนะครับ ลบ drive หรือว่าดูสถานะ SMART อะไรอย่างนี้นะครับ ฟีเจอร์ basic ของ SSD สมัยใหม่นะฮะส่วน setting นะครับ อันนี้ก็จะเป็น setting ของตัวโปรแกรมนี้เท่านั้น ก็หลักๆแล้วนะครับ เจ้า เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี เนี่ยผมมองว่าเป็น budget version ของ เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ นะครับ มันเป็น SSD แบบ ดี แรม less ก็คือไม่มี ดี แรม ในตัวนะครับ ประสิทธิภาพเนี่ยมันห่างชั้นกับ เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ อยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่า เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ เนี่ยมันเต็ม speed ของ พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ ก็ว่าได้นะครับ ตามยุคสมัยก็คือเจ็ดกิกต่อวินาทีตัวนี้มันอยู่ประมาณ สามจุดหก กิกเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะแรงขึ้นกว่า เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เวอร์ชันธรรมดาอยู่เล็กน้อยนะครับ เพียงแค่เขามีทำการ optimization อะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้ พี ซี บี หน้าเดียว controller ที่แบบตัวใหม่ขึ้น แล้วก็ NAND Flash แบบเม็ดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้อุณหภูมิอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะลดลงมาจาก gen ที่แล้วได้บ้างเหมือนกันนะครับ หลักๆก็จะเป็นพวกรายละเอียดคร่าวๆ รอบๆตัวอย่างเงี้ยมากกว่านะครับ ถามว่าเกมเมอร์ตัวนี้พอไหมนะครับ มันก็พออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเกมเมอร์จริงๆต่อให้ใช้ SSD SATA เนี่ยอัพขึ้นมาเป็น NVMe มันจะแรงขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ต้องการความแรงตลอดเวลาขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าถ้าคุณแค่เล่นเกมเนี่ย คุณซื้อตัวนี้ก็ได้นะครับ อาจจะไม่ต้องข้ามไปถึงขั้น เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ นะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณเล่นเกมด้วยและคุณตัดต่อวิดีโอ หรือว่าคุณทำงานเกี่ยวกับ footage มีการโอนถ่ายไฟล์ที่มันแบบมีค่า transfer speed เยอะๆตลอดเวลาเนี่ย ตอนนั้นนะครับ เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ จะทำประสิทธิภาพได้ดีกว่าตัวนี้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการจะใส่ พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ หรือว่า สี่จุดศูนย์ ก็ได้ งบประมาณไม่มาก เล่นเกมเป็นหลัก หรือว่าใช้งานไฟล์ที่ไม่ได้มี footage หรือว่าค่า transfer speed เยอะๆเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์ให้คุณได้ในราคาที่คุ้มค่ากว่าเยอะครับ